ไม่เข้าใจ ใจ ของเธอ แต่ก่อนไม่เคยรับฟัง ทำทุกทางให้เธอจากฉันไปไกล แล้วก็เริ่มเข้าใจเมื่อเสียเธอ สิ่งเดียว คือชีวิตว่างเปล่า ที่เดิมที่เคยมีเรา สองคนหายไป โปรดเธอคนนี้ คนคนนี้รู้สึกช้าไป บอกเธอให้ฟังไว้ แม้จะไกลกันไป แต่ยังรักเธอ ที่ทำเสียไป ที่เธอต้องเสียใจ วันนี้พอ เข้าใจ ได้ดี เธอหากจะมีหนทางทำให้เธอเข้าใจสักวินาที พร้อมเสียทุกอย่างให้เธอไม่ไป ชีวิตว่างเปล่า ที่เดิมที่เคยมีเรา สองคนหายไป โปรดเธอคนนี้ คนคนนี้รู้สึกช้าไป บอกเธอให้ฟังไว้ แม้จะไกลกันไป แต่ยังรักเธอ ร้องตามได้ร้องเลยครับ คือชีวิตว่างเปล่า ที่เดิมที่เคยมีเรา สองคนหายไป โปรดเธอคนดี คนคนนี้รู้สึกช้าไป บอกเธอหยุดฟังเอาไว้ แม้จะไกลไป ก็ยังรักเธอ ครับ ครับผม ก็เป็นเพลงของพี่ว่านนะครับ สิ่งเดียวที่เหลือนะครับ ตอนนี้แจ็คก็รู้สึกว่า จะพูดอะไรต่อ รู้สึกดีนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่า ก็ ยังเหลืออยู่เยอะเลยนะครับเอฟน่ารักก็ยังเหลืออยู่เยอะครับผม อาจจะ ไม่ใช่สิ่งเดียวครับ อันนี้หลายสิ่งแล้วก็ยังเยอะอยู่นะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ พักฟังเพลงช้าๆไปแล้ว แต่ตอนนี้เราก็เริ่ม